อันนี้นะครับคือคำนะครับที่อยู่ในแม่กอกา แม่กอกาก็คือ คำที่มีพยัญชนะออกเสียงแค่พยัญชนะต้นและก็สระแต่จะไม่มีตัวสะกดนะครับคำพวกนี้ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไร รู้อ้าวอันเนี้ยคำว่าอะไร คำต่อไป คำว่าอะไร แล้วเนี่ย เดี๋ยวครูให้ครูยกมานะครับไวขึ้นนักเรียนพอครูยกปุ๊บเธอจะต้องอ่านปั๊บเลยนะครับนะอ่านด้วยความรวดเร็วนะครับ อ้าว ต่อไป ต่อไป ต่อไปครับ คำว่าอะไรครับ ต่อไป อะไรครับ แล้วเนี่ย อย่างละ5 ใบ คนละ งู งู เสื้อ ตา เสือ